ต้าเหนิงทนความคิดถึงไม่ไหว ไปพบน้องเกลแล้วน่ารักคูณสอง เมื่อไม่กี่วันก่อนสาวต้าเหนิง กัญญาวีร์นั้นก็เพิ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องเกลลูกสาวสุดที่เลิฟของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตไปหมาดๆว่าหนูหายไปหลายวันเขาก็จะโทรมาส่งวอยมา ว่าอยู่ไหนเขาคิดถึงก็โทรตาม แถมความจำดีมากๆ ถ้าเราไปเที่ยวแล้วบอกว่าจะซื้อของมาฝาก เขาก็จะจำได้ว่าเราไปไหน ซื้ออะไรมา เคยสัญญาครั้งหนึ่ง เจ๊ก็บอกว่าไม่เห็นจะมาหาเลย ไหนบอกว่าจะมาหา จะมาถึงกี่โมง เขาก็จะส่งวอยโทรตาม เขามีความน่ารัก จะส่งมาว่าเกลคิดถึงพี่เหนิง เกลรักพี่เหนิง บางทีทำงานอยู่ก็ต้องเร่งที่จะไปหาเขา คอนเฟิร์มว่าใครอยู่ใกล้เจ๊ก็โดนตก ล่าสุดเนี่ยก็ทนความคิดถึงไม่ไหวค่ะ พี่ต้าเหนิงนั้นได้ไปเจอกับน้องเกลไม่พลาดพร้อมแชะภาพคู่สุดน่ารักมาฝาก FC พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่ากองเชียร์ขอบสระ ช็อตนี้ไม่ใช่แค่พี่เหนิงโดนตก แต่เหล่าบรรดา FC เนี่ยใจละลายกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ น่าฟัดสุดๆเลยหนูน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ